สวัสดีจ้าทุกคนที่เข้ามาชมคลิปดูคลิปของป้าแอ๋วจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลเด้อจ้า ในคลิปนี้มาถ่ายคลิปบรรยากาศฟาร์มหมูของป้าแอ๋วตอนเช้านะจ้ากิจวัตรประจำวันเลยจ้าพี่น้องก็คือเปิดมุ้งให้หมูนะจ้าตอนเช้าแล้วก็ดูความเรียบร้อยของหมูในคอกในฟาร์มของเรานะจ้า ว่าอยู่ดีมีสุขกันไหมอยู่ดีสบายดีกันไหมจ้าเมื่อคืนนี้จ้าพี่น้องฝนตกหนักมากจ้ะหนักมากถึงมากที่สุดเนาะ ป้าแอ๋วมาเปิดมุ้งตอนเวลา8โมงเช้าจ้ะตอนนี้เป็นเวลา8โมงเช้าก็มาดูความเรียบร้อยของหมูมีหมูแม่ลูกอ่อน2แม่เนาะจ้ะต้องดูแลเนาะที่ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยดูว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักลูกหมูเป็นยังไงอยู่ดีสบายสุขไหมเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะป้าแอ๋วน่ะมีเรื่องมาเว้ามาคุยเนาะจ้ะสู่พี่น้องเพื่อนๆฟังเนาะก็คือช่วงหน้าฝนนี้ ปัญหาเนาะจ้ะที่มันจะเกิดขึ้นกับคนเลี้ยงหมูอย่างเราเนาะสิ่งที่เราจะต้องระวังช่วงหน้าฝน ก็เลยจะมาเล่ามาแชร์สู่กันฟังเผื่อสำหรับพี่น้องที่เลี้ยงหมูมือใหม่เนาะจ้ะก็จะได้เฝ้าระวังดูแลหมูของเราเนาะจ้ะเพื่อความปลอดภัยเนาะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เขาฤดูฝนเต็มฤดูเนาะจ้ะพี่น้องฝนตกบ่อยเนาะจ้ะตกติดต่อกันหลายวันเนาะ สำหรับไอ้การเลี้ยงหมูเนาะจ้ะช่วงหน้าฝนเนี่ยสิ่งที่ป้าแอ๋วอยากจะเตือนภัยเนาะให้พี่น้องระวังเนาะจ้ะก็คือพวกไอ้สัตว์ที่มีพิษเนาะ ที่เข้ามาหลบฝนในคอกหมูของเราเนาะเวลาหน้าฝนเนี่ยก็จะเป็นพวกงูอาจจะมีพิษแล้วก็ไม่มีพิษก็จะเป็นพวกตะขาบแมลงป่องเนาะจ้ะแมลงมุมหรือว่าสัตว์ตัวเล็กๆที่เรามองไม่ค่อยเห็นจะเข้ามาแอบอยู่ตามซอกตามหลืบเนาะจ้ะในคอกหมูของเราเนาะเพื่อหลบฝน แล้วก็มาสร้างปัญหาให้กับเราคนเลี้ยงหมูก็คือมากัดหมูของเราเนาะจ้ะ ถ้ากัดลูกหมูน้อยเนาะตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 3-4 เดือนนี่ถ้าเป็นพวกไอ้แมลงป่องแมลงมุม หรือว่าพวกตะขาบเนาะจ้ะถ้ากัดนี่ก็คือว่าลูกหมูน้อยของเรานี่คือไม่รอดนะจ๊ะตายเพราะว่าเขาจะทนพิษความเจ็บปวด ไม่ไหวเนาะเขาก็จะตายแต่ถ้าเป็นหมูรุ่นใหญ่เนาะรุ่นหนุ่มสาวหรือว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ก็จะไม่ถึงกับตายแต่ก็จะมีอาการแบบว่า ตัวแข็งตัวชาเนาะถ้าเวลาโดน สัตว์พวกนี้กัดเนาะก็จะไม่ลุกมากินอาหารก็มีแต่จะนอนแล้วก็เวลาที่เราคนเลี้ยงหมูไปโดนตัวนี่เขาก็จะร้องแบบเจ็บปวดเนาะแต่ถ้าเป็นสัตว์แบบว่างูเนาะแบบงูเห่างูที่มีพิษร้ายแรงเนี่ย ถ้ากัดหมูรุ่นใหญ่หรือรุ่นเล็กก็คือตายเลยเนาะจ้ะถ้าเป็นงูที่มีพิษแบบรุนแรงเนาะช่วงหน้าฝนนี่เนาะจ้ะถ้าคอกหมูเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะจ้ะ บริเวณคอกหมูของเราแบบว่ามีป่าหญ้ามันรกหรือว่ามัน ดูแล้วว่ามันรกมันเป็นที่ซุกซ่อนของพวกสัตว์พวกมีพิษเนาะเราก็ต้องแบบว่าตัดเนาะจ้ะตัดถางทำความสะอาดให้มันดูโล่งๆเตียนๆให้มันดูแบบว่า ปลอดโปร่งจากสัตว์พวกนี้ หรือว่าเราก็ต้องดูแลแบบพวกคอกหมูพื้นคอกหมูยิ่งมีลูกหมูน้อยคลอดใหม่ของป้าแอ๋วเหมือนของป้าแอ๋วนี่มีอยู่2แม่นะจ๊ะป้าแอ๋วถึงเวลาเปิดมุ้งนี่ต้องมาดูความเรียบร้อยหลังฝนตกนะจ๊ะกลัวอันตรายจากพวกนี้แหละกัดลูกหมู บางทีก็มี FC นะจ๊ะที่เลี้ยงหมูมือใหม่หลายคนบอกว่า ตอนเย็นก็ยังเห็นลูกหมูแข็งแรงดีอยู่วิ่งเล่นดีอยู่ตอนเช้ามาเห็นนอนแข็งตายแล้วไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรตายโดนแม่ทับหรือเปล่า บางทีหมูก็ตัวใหญ่แล้วก็ยังตายอายุเดือนหนึ่งแล้วก็ยังตายอะไรประมาณนี้ก็คือแบบว่าก็อาจจะโดนพวกสัตว์มีพิษกัดได้ช่วงหน้าฝนจ้ะก็ต้องแบบว่าคอยระวังนะจ๊ะสัตว์พวกนี้อันตรายกับหมูที่เราเลี้ยงมากเลย สำหรับวิธีแก้ปัญหาป้องกันสัตว์พวกมีพิษพวกนี้เนาะจ้ะสำหรับป้าแอ๋วแล้วก็คือการเลี้ยงไก่บ้านควบคู่กันไปกับการเลี้ยงหมูเนาะป้าก็จะให้ไก่เข้ามานอนในคอกหมู ไก่เวลาที่มันมาอยู่นะมันเห็นก็มันก็จะจิกเนาะไม่รู้ว่ามันแพ้กันแบบไหนได้จ้ะพี่น้องเอาไก่มาเลี้ยงเนาะจ้ะสัตว์มีพิษนี่จะบ่เข้ามาอยู่ในคอกหมูของป้าแอ๋วเลยจ้ะอาเทศให้หมูที่เลี้ยงในคอกนี่ปลอดภัยหายห่วงจากสัตว์มีพิษพวกนี้นะจ๊ะตะขาบแมลงป่องแมงมุมนะจ๊ะงูไม่ค่อยมีเลยจ้ะพี่น้องเอ๋ยถ้าเลี้ยงไก่บ้านจ้ะ บัดนี้ก็มีอีกปัญหาหนึ่งเนาะจ้ะนั่นก็คือปัญหาเรื่องหมูที่เฮาเลี้ยงเนาะจ้ะเป็นโรคตุ่มแดงเนาะตามผิวหนังเนาะจ้ะอาจจะเกิดจากยุงหรือว่าแมลงดูดเลือดตัวเล็กๆที่เรามองไม่เห็นอยู่ตามพื้นคอกหมูเนาะจ้ะบางทีกางมุ้งเนาะจ้ะกางมุ้งให้แต่ว่าแมลงตัวเล็กพวกนี้มันก็มีความสามารถที่จะเข้าไปในมุ้งได้ แล้วก็หมูของเราเนาะจ้ะมันก็เหมือนกันกับคนเนาะบางตัวภูมิต้านทานแข็งแรงก็จะไม่เป็นตุ่มเป็นตุ่มพองเปื่อยเป็นหนองเป็นอะไรพวกเนี้ยแต่บางตัวภูมิต้านทานโรคไม่ดีนะจ๊ะยุงกัดนิดนึงก็เป็นตุ่มบวมขึ้นมานะจ๊ะ มี FC หลายคนสงสัยว่าถ้ายุงกัดทำไมลูกหมูไม่เป็นทุกตัวละป้าก็ขังอยู่ด้วยกันเป็นแค่ 2-3 ตัวแต่ว่าไม่เป็นทุกตัวก็มันอยู่ที่ภูมิต้านทานของลูกหมูแต่ละตัวบางตัวยุงกัดก็แพ้ก็จะเป็นตุ่มบวมแดงนะจ๊ะ วิธีรักษาเวลาที่หมูเป็นตุ่มแดงบวมเนาะจ้ะถ้าเป็นลูกหมูเล็กเนาะที่ยังกินอาหารไม่เป็นเนาะจ้ะเราก็จะให้แม่ของเขา กินยาเนาะจ้ะเอายาแก้อักเสบฆ่าเชื้อ ผสมกับอาหารให้แม่เขากินเวลาที่ลูกหมูได้กินนมก็จะได้กินยาพวกนี้รักษาการอักเสบภายในส่วนผิวหนังภายนอกนะจ๊ะเราก็จะใช้ยาพวกคาลาไมน์หรือว่ายาม่วงสำหรับป้ายปากเด็กเวลาที่เด็กของคนเราเป็นแผลร้อนในนะจ๊ะหรือว่าปูนกินหมากก็ได้จ้ะสีแดงก็ได้สีขาวก็ได้เอาไปแต้มไปทานะจ๊ะตรงที่มันเป็นบริเวณที่มันเป็นตุ่ม ที่พองอยู่ตามผิวหนังของหมูของเรานะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นหมูเล็กหมูใหญ่ การใช้ทาผิวภายนอกใช้เหมือนกันนะจ๊ะ แต่ถ้าเป็นหมูใหญ่เนาะ มีตุ่มแดงที่กินอาหารเป็นแล้ว ลูกหมูที่แบบว่ารุ่นหย่านมแล้วกินอาหารเป็นแล้ว เราก็ใช้ยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อผสมอาหารให้ลูกหมูกินได้นะจ๊ะ ป้องกันอาการอักเสบภายใน เพราะว่าภูมิต้านทานหมูแต่ละตัวอาจจะไม่เหมือนกันเนาะจากการเป็นตุ่ม แต่ถ้าเกิดลูกหมูเป็นตุ่มพองและแตกเป็นแผลสดเนาะจ้ะ เราก็จะใช้ยาพวกยาเบตาดีนเนาะจ้ะ เบตาดีนที่คนเราใช้สำหรับทาพวกแผลสด ป้องกันการติดเชื้อเนาะ หรือว่าเป็นพวกยาแดง ยาเหลืองก็ได้จ้ะ ทาตรงบริเวณที่เป็นแผลเป็นตุ่มที่แตกเป็นแผลสดนะจ๊ะ ทาเป็นวันละ 2 ครั้งหรือ 3 ครั้งก็ได้จ้ะ ตรงแผลให้แผลมันแห้งเนาะ ไม่อักเสบจ้ะ เดี๋ยวมันก็จะพอมันแห้งแล้วมันก็จะหลุดหายไปนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ป้าแอ๋วก็จะเอาจบคลิปส่ำนี้เด้อจ้า จั่งใดก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตามเนาะจ้า ที่เข้ามาชมมาดูคลิปของป้าแอ๋วเนาะจ้า การทำคลิปเฮ็ดคลิปลงในช่อง YouTube ช่วงนี้ป้าแอ๋วก็จะเว้าคุยเนาะจ้ะ อาจจะอีสานแหน่เนาะจ้ะ ภาษาภาคกลางแหน่ ผสมกันไปเนาะ เพราะว่าก็มี FC ส่วนภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้เนาะ เพิ่นก็เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะจ้ะ มาฟัง มาป้าแอ๋วเว้าคุยสู่ฟัง บางคำเพิ่นก็ฟังบ่รู้เนาะจ้ะ อีสานทั้งหมด ป้าก็เลยเว้าอีสานแหน่ เว้าภาษากลางแหน่เนาะจ้ะ ผสมกันไป เพื่อว่าผู้เข้ามารับชมเบิ่งคลิปก็จะได้รู้นำกันน่ะนะจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้ะ นำเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูช่วงหน้าฝนเนาะจ้ะ ปัญหาที่พ้อที่เจอเนาะ สิ่งที่ควรระวังเพื่อความปลอดภัยของหมูที่เฮาเลี้ยงเนาะจ้ะ นำมาเว้ามาคุยสู่กันฟัง เพื่อจะมีประโยชน์กับคนเลี้ยงหมูนำกันเนาะจ้า จั่งใดก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตามเนาะจ้ะ FC ทุกคน ทั้งผู้เพิ่นกดติดตามใหม่เนาะจ้ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า อยู่ดีมีความสุขทุกคนจ้า สวัสดีจ้า